สวัสดีครับพี่น้องที่รัก สุขสันต์วันพระเจ้า วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม ถ้าพ่อจะใช้คำภาษาฮีบรูก็คือที่พ่อชอบในบทเพลง เฮเวนูชาโลมอเลเคม พวกเรา ใน ช่วงเปิดโลกพระคัมภีร์ เฮเวนูชาโลมอเลเคม พวกเรากำลังนำสันติสุขมาสู่พวกท่าน ขอพระเจ้าสถิตกับทุกท่าน พระวาจาของพระเจ้านำสันติสุข นำความรัก และในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านๆมาเราเห็นความเข้มข้นของพระคัมภีร์ ในกระแสโลก ที่บางที เราต้องการการเปิดทางตัน มีคนจำนวนหนึ่ง คนที่มีความเชื่อศรัทธามากมายในโลกนะ ในทุกๆศาสนา ที่แสวงหาความดีและความจริง มีคนจำนวนหนึ่งเสมอ ที่ปรารถนาความดีที่สุด และหนึ่งในคนจำนวนนั้นหนึ่งในพวกเรา ประตูบานเล็กๆที่เปิดอยู่ทุกอาทิตย์ เปิดโลกพระคัมภีร์ ที่เราพยายาม พร้อมกับความพยายามของพี่น้องจำนวนมาก ที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามากนัก ขอบคุณพระเจ้า แต่ทางตันบนโลกนี้ กระแสของโลกนี้ก็ไม่เบา กระแสของความอยุติธรรมกระแสของความโลภความโกรธ ความเกลียดชังการเอารัดการเอาเปรียบ และกระแสเหล่านี้ถาโถมเช่นกัน วันนี้พระคัมภีร์จากประกาศกเยเรมี เยเรมีถูกพระเจ้าใช้เพื่อไปเปลี่ยนใจประชาชนไปแก้ไขปัญหาความอายุติธรรมในสังคม พระเจ้าเรียกประกาศกเยเรมีและส่งเยเรมีไป เพื่อไปร้องเป่าประกาศ สอนเตือนมโนธรรมที่ถูกต้อง สอนให้หันใจกลับไปหาพระเจ้าจากความเท็จเทียมต่างๆแต่เยเรมีเจอกระแสต่อต้าน ซึ่งพ่อใช้คำว่ากระแสโลกียะกระแสโลก ประเทศไทยของเรา พ่อเคยได้ยินคำที่เขาบอกว่า โลกสังคมของเรา ที่แย่ลงเพราะคนดี หมดกำลังใจ แน่นอนมีความไม่ดีมากมายที่เกิดขึ้นความอยุติธรรมมากมายที่เกิดขึ้นแต่คนดีจะอ่อนกำลังไม่ได้ และพวกเราทุกคนโดยธรรมชาติมนุษย์นะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่อให้ปรารถนาดี มีความดีของพระเจ้าทุกคน ไม่เว้นใครเลยนะ แต่กระแสโลกความโลภ ความหลง โดยเฉพาะความเห็นแก่ตัว ที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและคนอื่น ตัวเองเท่านั้น กลายเป็นบ่อเกิดของความ ลำบากของสังคมมากมาย และเมื่อรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อาจจะกระทำกันเป็นพรรคเป็นพวก เมื่อมีคนดีที่ยืนหยัด ในสังคมประเทศชาติของเราในอดีตที่ผ่านมาคำที่เราเรียนรู้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะถูกเก็บ แปลว่าอะไรถูกเก็บ เสียงร้องขอความยุติธรรมเสียงร้องประกาศความถูกต้อง บ่อยครั้งก็ถูกเก็บหรือถูกกลบ ประกาศกเยเรมีเป็นเสียงร้องของพระเจ้า แต่เมื่อเยเรมีต้องไปและไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าไปสอนไปเตือนวันหนึ่งเยเรมีก็ต้องร้องขึ้นมาว่าพระเจ้าข้า พระองค์ล่อลวงข้าพเจ้านี่นา ข้าพเจ้าถูกพระองค์ล่อลวงข้าพเจ้าก็ยอมให้ถูกล่อลวงด้วย พระองค์ทรงพลังเหนือข้าพเจ้าทรงมีชัยชนะข้าพเจ้ากลายเป็นที่น่าหัวเราะต่อผู้คน วันยันค่ำ ทุกคนเยาะเย้ยข้าพเจ้า ทุกครั้งที่พูด ข้าพเจ้าต้องร้องขอความช่วยเหลือตะโกนร้องแย่แล้วตายแน่เยเรมีก็ทนไม่ไหว ดูเหมือนพระเจ้าส่งเยเรมีไป เยเรมีเหมือนกับว่า พระองค์หลอกข้าพเจ้าทำไมอ่ะ ให้ไปประกาศพระวาจาของพระองค์แต่พวกเขาและบางครั้งเขาคิดจะเอาชีวิตเยเรมี จะเก็บเยเรมีทีเดียว เยเรมีจนร้องวันนี้ในพระคัมภีร์ว่า อยากจะตะโกนข้าพเจ้าร้องขอความช่วยเหลือตะโกน ในเครื่องหมายคำพูดแย่แล้วตายแน่ๆคนดีแบบเยเรมีที่ได้รับพลังจากพระเจ้าให้ไปประกาศเตือนสอนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แน่นอนถูกกระทำจากพี่น้องชาวอานาโทธ และเยเรมีย์ก็ร้องโอดครวญ เยเรมีย์ร้องว่าแย่แล้วตายแน่เพราะพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าถูกเยาะเย้ยคนที่พูดความจริงและความดีกลับกลายเป็นส่วนเกิน คนที่พยายามที่จะยืนหยัดในความจริงและความดีกลับกลายเป็นพ่อไม่ใช้คำว่าแกะดำกลายเป็นแกะขาวในท่ามกลางแกะดำ เยเรมีย์จึงต้องร้องแย่แล้วตายแน่แต่ประโยคต่อไปนี้ที่พ่ออยากจะฝากเป็นข้อคิด เพราะพระวาจาของพระองค์ทำให้ข้าพเจ้าอับอายถูกเยาะเย้ย แม้ข้าพเจ้าจะพูดว่าข้าพเจ้าเยเรมีย์บอกแม้ข้าพเจ้าจะพูดว่าไม่เอาแล้วไม่คิดถึงพระองค์อีกแล้วจะไม่พูดในพระนามของพระองค์อีกแล้วเยเรมีย์เหมือนกับกำลัง บอกพระเจ้าว่า งอนถึงขั้นสูงสุด ไปพูดก็เจ็บไปประกาศความจริงเป็นคนดีก็โดน และเยเรมีย์ก็ตัดพ้อด้วยประโยคต่อไปนี้ซึ่งพ่ออยากจะนำมาฝาก ความจริงและความดีมันฝังอยู่ข้างใน คนที่ดีและซื่อสัตย์ต้องซื่อสัตย์กันต่อไปเพราะ เยเรมีย์บอกว่า ข้าพเจ้าแม้ข้าพเจ้าจะพูดว่าข้าพเจ้าจะไม่คิดถึงพระองค์จะไม่พูดถึงพระนามของพระองค์อีกแต่ข้าพเจ้ารู้สึก เหมือนมีไฟเผาอยู่ในใจ อัดแน่นอยู่ในกระดูกโอ้โห ภาษาพระคัมภีร์ตอนนี้สุดยอด พี่น้องครับ เราเป็นศาสนิก ความดีและความจริงนั้น ถ้าเราละทิ้ง ถ้าเราจะไหลไปตามกระแสและไม่พูดถึงพระเจ้าไม่ยอมปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประกาศช่วยเหลือถ้าเราจะไหลไปตามความชั่วร้ายเยเรมีย์บอกข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนไฟเผาอยู่ในใจมันอัดแน่นอยู่ในกระดูกจนข้าพเจ้าทนไม่ไหว ข้าพเจ้าพยายามควบคุมไฟนี้ไว้จนอ่อนเปลี้ย แต่ก็คุมไม่ไหวภาษาวันนี้ ทำให้คนที่ปรารถนาดี ทำให้พี่น้องที่มีหัวใจเป็นศาสนิก มีพระวาจาของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสตชน เราต้องใช้คำพูดเดียวกันว่า และเราจะไม่ พยายามที่จะเป็นแสงสว่างในความมืดต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อพระเยซูเจ้าเคยตรัส ท่านทั้งหลายเป็นเกลือดองโลก ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก การเบียดเบียนการกดขี่ข่มเหง อาจจะทำให้คริสตชนหรือคนศาสนาหลายคน ถอนใจ แล้วก็อาจจะพูดว่า ภาษาของคนไทยเหมือนกัน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่เป็นภาษาของพวกเรา ใน วัฒนธรรมของเรา แต่ที่สุดก็มีสำนวนที่บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วหรือทำไม่ดีได้ดีมีถมไปเราจะปล่อยตัวไปกับกระแสแบบนั้นหรือ สรุปก็คือว่าเยเรมีบอกว่าบางทีนะไม่อยากที่จะทำดีต่อไปแล้วแต่มันมีไฟ เผาอยู่ในหัวใจ อัดแน่นอยู่ในกระดูก พี่น้องที่รักครับ ความดีของพระเจ้าความรักของพระเจ้าศรัทธาที่เรามีในพระเจ้า เป็นไฟ ในวิญญาณของเรา ซื่อสัตย์กันต่อไป พยายามจุดไฟแห่งความรักและความดีต่อไป โลกเราอาจจะดูมืด แต่แสงสว่างแม้ดวงเล็กๆในความมืดสนิท ก็เห็นได้ชัดเจนยิ่งนัก ขอเสียงของเยเรมีย์ประกาศก ทำให้มโนธรรมชีวิตจิตวิญญาณของเรา สัมผัสถึงความจริงว่า พระเจ้าสถิตกับเรา พบกันวันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ